คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเวลาเราจะสร้างบ้านเราจะปรับปรุงซ่อมบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะหาข้อมูลช่างแต่ละคนเนี่ยอย่างดีที่สุดใช่ไหมคะเพื่อทำให้บ้านของเราเนี่ยออกมาสวยที่สุดตรงใจเราที่สุดค่ะแต่ทีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเจ้าของบ้านคนนี้เนี่ยเขาเครียดมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีการไปจ้างช่างมาทำหลังคางานนี้คุณผู้ชมคะแม่นทุกดอกแต่เห็นแล้วต้องแบบ โอ้ my god ฉันทำอะไรลงไปหรือช่างทำอะไรลงไปเจอผลงานแล้วพูดไม่ออกเลยค่ะเครียดหนักเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือเรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะคะเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาออกมาเล่าเรื่องราวในกลุ่มแบบบ้านหลังเล็กราคาไม่แพงออกมาเผยประสบการณ์ค่ะที่เขาเองเนี่ยก็จ้างช่างมาทำหลังคาแหละแม้ว่ามันจะราคาไม่แพงก็จริงอะแต่เขาก็จะแบบหาช่างที่มันดีที่สุดที่เราคิดว่าดีที่สุดถูกต้องไหมคะเพราะว่าไม่มีใครอยากจะซ่อมบ้านบ่อยๆหรอกค่ะเขาก็เลยจ้างช่างมาทำหลังคาเห็นผลงานแล้วแบบพูดไม่ออกนะคะผู้โพสต์เนี่ยเขาระบุข้อความบอกว่างานเนียบๆแม่นทุกดอกเออพร้อมกับเผยภาพไปเห็นว่าช่างที่จ้างมาเนี่ยยิงสกรูบนหลังคาเมทัลชีตนะคะกับโครงหลังคาไม้อะงานนี้โอ้โหเจ้าของบ้านเห็นผลงานช่างแล้วเพลียหัวจะปวดหนักมากเพราะว่าพลาดทุกจุดกันเลยทีเดียวค่ะทั้งนี้นะคะหลังจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยพอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นแล้วก็พูดไม่ออกอะรู้สึกเห็นใจกับเจ้าของบ้านเป็นอย่างมากเหมือนกันนะคะแล้วก็หลายๆคนก็เข้ามาแซวเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่น่าจะอยู่ตั้งแต่ดอกแรกแล้วแหละมันไม่ตรงอะทำยังไงอะพี่ก็น่าจะดูอยู่หรือเปล่าแล้วก็มีคนเข้ามาตอบเหมือนกันนะคะว่ามันคงหยุดไม่ได้แล้วแหละโอ้โหตอกไปให้สุดบางคนก็บอกว่านายแน่มากนะที่กล้าทำแบบนี้บางคนก็มองนะคะว่าเฮ้ยวิศวะมาคุมหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นแล้วนะวิศวะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะพอเห็นแบบนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะใครเคยเจอประสบการณ์ทำบ้านแบบไหนกันมาบ้างเออคิดว่าหลายๆบ้านน่าจะต้องมีกันบ้างเลยค่ะหลังคารั่วตอกนู่นตอกนี่กำแพงวงกำแพงบ้านเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีกันบ้างนะคะแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมท่านไหนคะที่คิดว่าเอ้ยฉันแบบอยากจะเล่าอ่ะก็สามารถมาเล่าได้นะคะเพราะว่าเห็นแล้วเนี่ยเห็นคนคนนี้ก็โอ้โหกุมขมับเลยทีเดียวค่ะเป็นที่สุดของที่สุดนะคะยังไงก็ตามค่ะเรื่องราวของใครที่แบบว่าอยากจะเล่าก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคุณผู้ชมเจอแบบนี้เนี่ยเหมือนจะขำเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอเจอกับตัวเองมันก็แทบจะร้องไห้กันเลยเหมือนกันนะคะจิตใจของช่างเนี่ยทำด้วยอะไรเนาะตั้งใจหรือว่าไม่รู้หรือว่ายังไงกันแน่อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะทำออกมาแบบนี้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม